วันนี้จะมาดูดาวประจำเดือนนะครับ เดือนมกราคม พระอาทิตย์นะครับพระอาทิตย์นี้ จะหมุนเวียนเปลี่ยนทุกเดือนนะครับ ตอนนี้พระอาทิตย์สถิตอยู่ราศีธนูนะครับ วันนี้วันที่ 11 มกราคม 2565 นะครับ พระอาทิตย์นี้ จะเปลี่ยนราศีเมื่อวัน ถึงวันที่ 14 มกราคม 65 นะครับ จะเปลี่ยนราศีนะครับ ช่วงที่พระอาทิตย์ยังสถิตอยู่นี้ จะทำให้มีการ เคลื่อนไหวในชะตาราศีนะครับดูราศีเมษก่อนนะครับ ราศีเมษอยู่เรือนปุตตะเรือนลูกหลานนะครับ อยู่เรือนสุภะความดีความงาม อันนี้ก็หากมีปัญหาอะไรก็จะดีขึ้นนะครับ ทีนี้ ราศีพฤกษ์อยู่พันธะอยู่มรณะนะครับ หมายถึงว่าที่อยู่ที่อาศัยตกมรณะ ไหว้เจ้าที่เจ้าทางเลยนะครับ ราศีเมถุน เมถุนนี้ อยู่ในเรือนคู่ครองนะครับการติดต่อการสื่อสารเกี่ยวกับคู่ครองนะครับ คู่ครองคู่กรณีคู่สัญญา ราศีกรกฎ เรื่องการเงินมีปัญหาราศีกรกฎ ราศีสิงห์อยู่กับลูกกับหลาน ราศีกันราศีกันนี่ก็ วินาศอยู่พันธะนะครับ ที่อยู่ที่อาศัยไม่ค่อยดี อย่าลืมนะเจ้าที่เจ้าทาง ราศีตุลลาภะอยู่สหัสสะ โชคลาภจากพี่น้องการติดต่อการเดินทาง ราศีพิจิก กัมมะอยู่การเงินนะครับ อยู่การเงินอยู่การเงิน การงานอยู่การเงินตอนนี้ ราศีธนูความดีความงามอยู่กับตัวนะครับ อยู่กับตัว ราศีมังกรมรณะอยู่เรือนวินาศ แคล้วคลาดปลอดภัย ราศีกุม ปัตตนิอยู่ลาภะ มี โชคลาภเกี่ยวกับคู่ครองคู่สัญญาคู่กรณี ราศีมีน อิริกัมมะการงานมักมีปัญหา จบแล้วนะครับทำนายแบบง่ายๆ หลังจากวันที่ 14 มกราคม 65 ไปก็จะดีขึ้นนะครับสำหรับราศีที่มีปัญหานะครับ ขอบคุณครับ